เที่ยวเท่ๆเสน่ห์เมืองไทย เที่ยวชุมชนยลวิถี ชุมชนคุณธรรมบ้านผารังหมี
เที่ยวเมืองไทยไม่จำเป็นต้อง
ตำบลไทรย้อย อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก
คุณไปลองชื่น
การเดินทางไปยังชุมชนบ้านผารังหมี ห่างจากตัวจังหวัดพิษณุโลกเป็นระยะทาง หกสิบ กิโลเมตร ห่างจากกรุงเทพมหานครมายังจังหวัดพิษณุโลกนั้น สามารถเดินทางได้ทั้งทางเครื่องบิน รถไฟ รถประจำทาง หรือรถยนต์ส่วนตัวได้อย่างสะดวกสบายครับ
หัตถกรรมจากภูมิปัญญา
บ้านผารังหมี ฟังจากชื่อหมู่บ้านแล้ว ก็นึกถึงภาพความน่ารัก ความอบอุ่น ความเป็นกันเอง กับวิถีชุมชนชาวบ้านผารังหมี ส่วนที่มาของชื่อหมู่บ้านนั่นแหละครับ เดิมชื่อบ้านผาหลังหมีครับ ผ่านมาหลายปีแล้ว ชื่อหมู่บ้านชักไม่ทันสมัยเท่าไหร่ เลยประชาคมชาวบ้านเปลี่ยนชื่อหมู่บ้านให้ชุมชนแห่งนี้ ชื่อบ้านผารังหมีครับ มีความน่ารัก ความอบอุ่น ทันสมัย ไปครับ ไปเที่ยวชุมชนคุณธรรมบ้านผารังหมี ที่นี่พิษณุโลกกันเลยครับ
ชาวบ้านมีมิตรไมตรีบ้านเรายังมีของดี
เมื่อมาถึงบ้านผารังหมีแล้ว ชาวบ้านที่นี่ต้อนรับอย่างอบอุ่นเลยครับ พาเราทำขันห้าประกอบด้วยกรวยดอกไม้ขนาดเล็กห้ากรวย ใส่ไปในกรวยใบตองอีกทีนึง พร้อมธูปเทียน และนำไปไหว้ศาลเจ้าพ่อร่มขาว ซึ่งถือได้ว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือ ว่ากันว่าครับสายมูต้องไม่พลาดเลยนะครับ
ไปถึงเส้นศูนย์สูตรลอง
มาบ้านผารังหมีทั้งทีครับ ต้องชิมอาหารพื้นบ้าน อย่างเช่นแกงอ่อมไก่ ลาบไก่บ้าน ตบท้ายด้วยขนมแบบฉบับของชาวบ้านผารังหมี นั่นก็คือข้าวต้มแดกครับ ขนมที่ทำจากข้าว กล้วย มะพร้าว และถั่วลิสง ถือได้ว่าอร่อยมากเลยนะครับ และไม่หวานมาก ต้องเชื่อได้ว่าถูกใจคนรักสุขภาพอย่างแน่นอนเลยครับ
ใจ
จากนั้นครับผ่อนคลายด้วยการนั่งร้านกาแฟชิลๆ คาเฟ่หมีก็มีให้แวะเที่ยว แวะชิมอเมริกาโน่มะม่วง ชามะม่วง ที่มีเฉพาะที่นี่เลยนะครับ ที่หลังหมีคาเฟ่ เขาใช้น้ำมะม่วงเข้มข้นที่ผลิตภายในชุมชน ขอบอกได้เลยนะครับว่าอร่อยมากๆครับ นอกจากนี้ชุมชนแห่งนี้ยังมีบริการรถรางนำเที่ยวสำหรับผู้ที่มาเป็นหมู่คณะ หรือสามล้อแดงเที่ยวเยี่ยมชมวัด กลุ่มทอผ้าพื้นเมือง
ไม่จำเป็นต้องแพงหมู่บ้านดีๆหลายแหล่งให้คุณไปลองชื่นชม เสน่ห์ที่เราอยากให้ลอง
กลุ่มทอเสื่อกก อย่าลืมอุดหนุนผลิตภัณฑ์ชุมชน สินค้าทางวัฒนธรรม กระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนกันอีกด้วยนะครับ
รำชาวบ้านทำอาหาร ขบวนแห่งดงาม
บ้านผารังหมียังมีจุดเช็คอินที่ไม่ควรพลาดอีกหลายแห่งเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นจุดชมวิวเขาผารังหมี ไหว้ขอพรพระสมเด็จองค์พระปฐม ไหว้สักการะหลวงพ่อเพชรมณี ภายในถ้ำผารังหมี ได้ถ่ายรูปเก็บภาพบรรยากาศสวยๆ มานั่งรถรางเที่ยวบ้านผารังหมีกันครับ
ให้โลกรู้หมู่บ้านเฮาสวยมีมากมาย เที่ยวเท่ๆเสน่ห์เมือง
หลังจากเที่ยวเสร็จแล้วก็เข้าที่พักโฮมสเตย์มีให้บริการนักท่องเที่ยว พร้อมอาหารเช้าสำหรับทุกท่านในบรรยากาศสบายๆในวันพักผ่อนสำหรับผู้ที่ต้องการตื่นมาใส่บาตรตอนเช้า ทางโฮมสเตย์ก็มีบริการให้กับเราด้วยนะครับ
ควรภาคภูมิใจ ต้องเข้ามาลองสัมผัส
วันนี้โชคดีมากๆเลยครับ ได้มาไหว้พระภายในถ้ำผารังหมี และมีโอกาสได้ร่วมทำบุญถวายผ้าห่มองค์พระหลวงพ่อเพชรมณี โดยปกติแล้วชาวบ้านที่นี่จะมีการเปลี่ยนผ้าห่มให้ท่านในช่วงประเพณีสงกรานต์ของทุกปี สาธุร่วมกันครับ หลังจากเดินออกจากถ้ำแล้วนะครับ เราไปขึ้นบันไดพญานาคหรือบันไดสวรรค์ที่ชาวบ้านที่นี่ถือได้ว่าเป็นบันไดสวรรค์เองครับ ไปดูจุดชมวิวครับบนเขาหลังหมีกัน ที่นี่เราจะเห็นวิวในหมู่บ้านผารังหมี สามร้อยหกสิบ องศากันเลยทีเดียวครับ ก่อนกลับครับแวะซื้อของฝากที่ผลิตในชุมชน ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงกวน น้ำมะม่วงเข้มข้น กาแฟมะม่วง กลับไปเป็นของฝากกันได้ครับ เที่ยวชุมชนยลวิถี ชุมชนคุณธรรมบ้านผารังหมี มาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ เที่ยววิถีชุมชน สัมผัสไออุ่นจากผืนดิน ความสุขแบบเรียบง่าย ใช้ชีวิตใกล้ชิดธรรมชาติ มาชาร์จแบตให้ชีวิตกันสักนิด มาเที่ยวชุมชนบ้านผารังหมี ที่นี่พิษณุโลก
ตลาดโบราณแบบบ้านบ้านลองกินอาหารแซ่บถึงใจอุดหนุนสินค้าภูมิปัญญาไทยสบายกระเป๋า ชาวบ้านมี